สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเจ้าปืน UMP เช่นเคยนะฮะเจ้าปืน UMP ตัวนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมเล่นมานานพอสมควรแล้วนะผมเล่นมา เกือบทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะฮะอันนี้มันก็เวอร์เกินไปเนาะตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเล่นเจ้าเกม PUBG นี่เนี่ย คือผมจำได้ว่า มีเพื่อนคนหนึ่งเนาะเขาแนะนำผมมาว่าเอ๊ะเจ้าปืน UMP ปืนนี้เนี่ยเล่นง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะครับคือผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าความรู้ดีๆให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ รับรู้กันนะว่าเจ้าปืน UMP เนี่ยมันมีดีกว่าที่เราคิดนะอย่า เพิ่งไปเล่น AK เลยนะครับ <laughs> อันนี้คือสรุปเลยนะ มือใหม่เนี่ยแนะนำเลยนะครับให้เล่นเจ้าปืน UMP เนาะส่วนของแต่งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับของแต่งนะประมาณนี้เลยนะครับคือ เขาเรียกอะไรอะเรียกจุกเหรอหรือว่า compen นะฮะคือ compen นะฮะบวก2นะก็คุม recoil เนาะส่วนไอ้ grip laser นะครับแนะนำนะฮะให้ใช้ grip laser เนาะเพราะว่าเจ้าปืน UMP เนี่ยเวลาเราปาดเนี่ยเราจะปาดแนวแบบไม่ scope ซะส่วนใหญ่นะฮะปาดแบบว่าปาดทื่อๆเลยไม่ scope นะฮะแนะนำให้ใช้ grip laser เนาะ combo นะฮะของแต่งชุดนี้นะฮะ combo เลยนะครับบอกเลยว่า จะทำให้ปืน UMP ของเราเนี่ยโหดขึ้นแน่นอน ถ้าเป็น compen หรือว่าจุกไอ้พวกจุกเก็บเสียงอะไรเนี่ย ใช้แบบไหนก็ได้นะแล้วแต่เราเลยแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะที่ผมขาดไม่ได้ก็คือ grip laser เนาะโอเค ต่อจากนี้นะครับเราก็มาดูความนิ่งนะครับความนิ่งของการ ใช้ไอ้ scope น้อยของเรานะหรือว่า red dot ของเรานะฮะในการ scope นะฮะยิงเห็นไหมนิ่งมากเลยนะ คือแทบไม่เกาะกลุ่มกันเลยอ่ะถ้าผมพูดอะไรผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่า โอเค สรุปคือนิ่ง <laughs> อันนี้คือนิ่งนะมันนิ่งจริงนะครับอันนี้ก็คือส่วน ยิงแบบไม่ scope นะครับเห็นไหมครับ ก็ยังเกาะกลุ่มเหมือนเดิมนะเป็น UMP ที่ผมบอกว่าเป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่ ค่อนข้างน่าจับใช้นะเจ้าปืน UMP ตัวนี้เนาะโอเคถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ความนิ่งนะครับผมบอกเลยว่าสามารถสู้ไอ้พวกปืน AK M7 ได้สบายเลยนะเจ้าปืน UMP ตัวนี้นะครับถ้าระยะมันได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ damage พื้นฐานเลยนะครับดูนะครับไม่มีหมวกเลยเนาะอันนี้คือไม่มีหมวกเลยนะครับ73นะครับ ส่วนอันนี้หมวก1นะฮะ51หมวก2นะครับ 44 หมวก 3 นะครับ 33ถือว่าเป็น damage ที่ล้อเล่นไม่ได้เลยนะ เวลาคือเล่นในโหมดจริงเนี่ย เวลาเรายิงเข้าหัวเนี่ยยังไงก็ตายนะครับ ไม่ถึง 3 วินะครับ ไม่ถึง 3 วิจริงๆ ถ้าปาดเข้าหัวเนาะ พยายามไปฝึก gyro ด้วยนะครับเห็นไหมส่วนเกราะก็ 25 นะฮะเกราะ 3 ก็ 19 นะครับ หลักๆก็ damage ก็จะประมาณนี้ เราดูเหมือนเบานะ เราดูแบบว่าเฮ้ยอาจจะเบาหรือเปล่า ส่วนหัวเข่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ส่วนหัวเข่าเนาะ อันนี้คือ damage หัวเข่าเลย 26 นะฮะ 26 เหมือนกัน 26 นะฮะ โอเค สรุป ยิงหัวเข่านะฮะ damage เท่ากันหมดนะฮะ ถึงแม้เราจะมีเกราะหรือว่าไม่มีเกราะก็ตามแต่นะฮะ หรือว่าจะมีหมวกเกราะ 3 ก็ตามแต่นะ มันก็ ยิงเข้า damage เท่าเดิมนะ ถ้ายิงหัวเข่าเนาะ โอเค ประมาณนี้ หลักๆเลยก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ถัดมาเลยก็คือระยะนะครับ ระยะการยิงของเรานั่นเอง คือระยะนี้คือระยะแบบว่าเราไม่ต้อง scope ยิงนะ แนะนำนะฮะ ระยะนี้คือไม่ต้อง scope นะ ไม่ต้อง scope ยิง ผู้เล่นใหม่ก็อย่าตกใจนะ ไม่ต้อง scope ยิงนะ ระยะนี้คือปาดได้เลยเฮ้ย
Marked a location.
กลัวเดี๋ยวปาดไม่โดน ไม่เป็นไร ระยะนี้คือปาดโดนแน่นอนนะฮะ ประมาณ 5 เมตรเนาะ 5 เมตร 3 เมตร ประมาณนี้ ถ้าติดเกินไปก็ระวังลูกซองด้วย
Marked a location.
ให้อยู่ในระยะ 5 เมตรนะ เวลาปาดแบบว่าไม่ scope เนาะ ปาดแบบไม่ scope เลย ให้อยู่ในระยะประมาณ 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร อะไรก็ตามแต่อย่า 8 เมตรขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเนี่ยระยะนี้ก็เป็นระยะที่ดีที่สุดของ UMP แล้วเนาะ โอเค ส่วนระยะถัดมาก็คือระยะ 12 เมตรนะครับ ถามว่าเฮ้ย 20 เมตร 30 เมตร UMP เป็นปืนที่แบบยิงระยะกลางได้ไม่ใช่หรอ ใช่ครับ มันยิงได้นะ 20 เมตรยิงได้นะแต่
Marked a location.
ผู้เล่นเก่าเนี่ย มันรู้กันนะฮะว่าเจ้าปืน UMP เนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เวลายิ่งยิง 20 เมตรขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ กระสุนนะฮะมันวิ่งช้า มันวิ่งช้าจริงๆ ไอ้นี่ผมพูดจริงอะเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนไปลองกันนะเวลายิงคนจริงๆระยะ 20 เมตรเนี่ย 30 เมตรบอกเลยว่ายิงได้นะแต่กระสุนมันช้านะครับแนะนำให้เป็น 12 เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยที่ผมแนะนำก็คือ 15 แต่แนะนำ 12 ดีกว่าอะ แต่ถ้าแบบว่าใครที่แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วผมต้องยิงใน 15ก็ยิงได้เลยนะฮะเห็นไหมครับดูกระสุนยังเกาะกลุ่มนะเวลาเรายิงอ่ะเห็นไหมครับ นะครับเป้าที่ไม่ขยับเลยนะครับแต่ว่า ท่านนี้ก็คือเราต้องฝึก gyro ด้วยเนาะอันนี้คือพื้นฐานเลยส่วน gyro เนี่ย EP หน้ามีสอนแน่นอนนะครับอ่ะโอเคมาต่อกับ ของไม่ใช่ของแต่งสิเป็น scope นะครับ scope คือมันใช้ได้ยัง scope 6เลยนะ scope 8นี่ใช้ไม่ได้นะครับเจ้าปืน UMP เนี่ย ข้อที่ผมชอบมากก็คือมันสามารถใส่ scope นะฮะ ใส่ scope เล็กยัง scope 6นะฮะบอกเลยว่าโอ้โห เป็นปืนที่ใส่ scope ได้เยอะจริงๆนะใช้ได้หลายระยะจริงๆแต่ แนะนำเลยฮะอย่าไปใส่ดีกว่านะฮะ ใส่เป็น red dot ธรรมดาก็พอแล้วเนาะอย่าไปใส่คูณ4คูณ6แล้วเพราะว่ามันเป็นปืนยิงระยะใกล้เนาะถ้าเราไปยิงระยะไกลมากๆเนี่ยกระสุนไม่ทันนะไม่ทันคนจริงๆนะครับให้ใช้เป็นพวก AR M4 ดีกว่า M4 AK M7 นะฮะ กระสุนมันก็จะไวหน่อยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการยิงในบ้าน ยิงในบ้านเฮ้ยพี่แบบ ยิงในบ้านแล้วมันมุมมันแคบเนาะหน้าต่างมันแคบนะฮะมุมมันแคบจริงๆแล้วผมจะยิงยังไงจะยิงยังไงให้โดนนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเนี่ยวางเป้าไว้บนหัวนะฮะ จินตนาการว่าเฮ้ยอันนี้ประมาณหัวนะประมาณหัวนะฮะ แล้วก็ออกไปปาดได้เลยปาดแบบถามว่าต้องเล็งไหมไม่ต้องนะฮะปาดนะฮะแล้วก็คุม gyro เล็กๆน้อยๆคุม gyro เล็กๆน้อยๆนะแนะนำให้เปิด gyro นะฝึกเล่นกันหน่อยนะครับ gyro คือ แนะนำอยากให้ฝึกเล่นอยากให้ฝึกเล่นมากๆนะครับคือเป็นอะไรที่โคตรโกง <laughs> วิธีปาดเห็นไหมปาดผมปาดอย่างนี้เลยนะครับออกปาดธรรมดานี่แหละครับแต่ว่า เราแบบว่าต้อง ทำให้เราแบบติดนิสัยเนาะติดนิสัยแบบว่าเฮ้ยแบบเราต้องยิงหัวเท่านั้นนะประมาณเนี้ยแบบทำให้เราติดนิสัยทำให้เราเคยชินอย่างนั้นนะฮะผู้เล่นใหม่ก็อาจจะ ยากหน่อยเนาะเพราะว่า เห็นเป้าใหญ่ไม่ได้ฮะเห็นเป้าใหญ่ชอบยิง <laughs> ก็อยากจะให้แบบฝึกยิงหัวกันนะฮะวางเป้าไว้บนหัวแล้วก็แบบ snap ยิงแต่ snap ที่ผมอยากจะให้ทุกคนไป snap ก็คือ snap ขวานะครับออกไปฝั่งขวาเยอะๆนะฝั่งซ้ายถามว่ายิงได้ยิงได้แต่ยิงยาก คือมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยโผล่ไปเยอะเกินไปนะฮะแนะนำเลยก็คือพยายามออกไปยิงฝั่งขวาแค่นั้นนะฮะพยายามดึงนะดึงจังหวะให้ได้ดึงให้ศัตรูมาฝั่งขวาของเราให้ได้นะพยายามดึงยื้อเข้าไปยื้อเข้าไปเดี๋ยวมันก็วิ่งมาเองนะครับอย่าพยายามวิ่งใส่ศัตรูนะเทคนิคถัดไปก็คือเทคนิคการดักปาดของเรานั่นเอง ทำไมว่าทำไมถึงดักปาดนะทำไมไม่วิ่งเข้าไปใส่เลยถ้าเราวิ่งเข้าไปใส่เนี่ย เห็นไหมครับเขาตั้งรับนะเขาเห็นเราหมดนะครับเรามีโอกาส 50-50 นะฮะแต่ถ้าเราดักปาดนะครับเวลาศัตรูมาเนี่ยนิ่งไว้ก่อนนะฮะ จินตนาการว่าเฮ้ยเราต้องนิ่งไว้ก่อนนะฮะอย่าให้เขารู้นะครับถ้าเขาวิ่งมาใกล้เราก็ปาดประมาณนี้ พยายามเดินน้อยๆนะครับ ต้องมีสติด้วยนะ <laughs> มีสติ ฟังเสียงแล้วก็รอจังหวะนะครับถ้าเขาวิ่งมาแบบว่าระยะที่แบบว่า 4-5 เมตรเนี่ยเรายิงได้เลยนะครับปาดนะพยายามแบบ ฝึกตัวเองหน่อยเนาะอันนี้ก็คือ ฝึกตัวเองนิดนึงนะครับแบบว่าเฮ้ยเราต้องยิงหัว เราจะพยายามยิงแต่หัวนะ ไม่ต้องแบบว่าคิดมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลัวจะยิงไม่โดนนะกลัวจะยิงไม่โดนไม่ต้องกลัวนะถ้าเขามาในระยะนี้นะครับระยะนี้คือ
Marked a
เปิดได้เลยเปิดหัวก่อนได้เลยเปิดหัวก่อนได้เปรียบนะฮะแนะนำให้ช่วงเราจังหวะเราเปิดเนี่ยให้เปิดหัวนะครับอย่าไปเปิดตัวนะถ้าเปิดตัวแล้วค่อยเปิดหัวเนี่ย มันมีโอกาสแบบเป้ามันจะบานนะฮะมันจะบานออกเนาะเพราะเวลาเราปาดแล้วก็เป้ามันก็จะซูมออกเห็นไหม เหมือนกับเห็นไหมการกระบาดนะครับมันจะซูมออกแล้วการเดินของเราเนี่ยจะทำให้เป้ามันซูมออกแนะนำให้เปิดพยายามเปิดหัวเข้าไว้นะฮะแต่ถ้าสมมติเราเปิดแบบนัดแรกแบบเข้าตัวแล้วนะครับพยายามดึงขึ้นนะฮะดึงไจโรขึ้นหรือว่า สำหรับใครที่ไม่เปิดไจโรเนี่ยก็ใช้นิ้วลากพยายามลากขึ้นให้มันโดนหัวให้ได้เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะว่าขาเราต้องขยับ อย่าลืมว่าขาเราต้องขยับตลอดนะเวลาเราออกปาดนะฮะออกปาดแล้วก็พยายามดึงหาที่เข้ากำบังนะฮะดึงหาเข้ากำบังอันนี้คือ เทคนิคการเล่นของผมนะพยายามแบบว่ายิง การยิงเนี่ยการยิงของเราเนี่ยอยู่ที่ความคล่องของปุ่มด้วยนะครับแนะนำให้ไป ฝึกปุ่มของเราเนาะไปแบบว่าไปจำปุ่มของเรานิดนึงแล้วก็ฝึกปุ่มของเราให้คล่องขึ้นนะฮะคล่องขึ้นสักเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยก็ดีนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับก็ ถ้าเราฝึกปุ่มของเราจนเราคล่องเนี่ยจะทำให้แบบว่า reflex ของเราดีขึ้นนะถามว่า reflex คืออะไรก็คือ แบบว่าความคล่องตัวของเราแล้วก็การกะของเรานะฮะ กะว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้มันต้องโผล่อย่างนี้มันต้องยิงอย่างนี้จังหวะนี้อย่างเงี้ยไหมอันนี้คือถ้าผมผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ แต่ว่าพื้นฐานเลยนะครับคือปุ่มของเราเราต้องคล่องนะครับถ้าเราคล่องเราคุมไจโรคล่องอะไรพวกนี้บอกเลยว่าเจ้าปืน UMP เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า combo กับ step ของเรานี่มัน เกิดคำมันใหญ่จริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะเนี่ย อันนี้มันโกงจริงเห็นไหมครับเห็นไหมความนิ่งนะครับเห็นไหมเข้าหัวนะฮะพยายาม เปลี่ยนตัวเองนะฮะให้แบบเฮ้ยผมต้องยิงหัวนะผมต้องฝึกยิงหัวแรกๆก็อาจจะแบบยังไม่ชินนะยังเห็นเป้าใหญ่ๆเห็นอกใหญ่ๆนี่บอกเลยว่าสาดกระสุนใส่หน้าอกอย่างเดียวก็ ค่อยๆฝึกกันนะฮะ เปลี่ยนตัวเองใหม่เนาะให้แบบว่าเฮ้ยยิงหัวผมต้องยิงหัวนะสู้ไม่ได้ก็หาจังหวะแล้วก็หาจังหวะยิงหัวโอเค วิธีถัดมาก็คือวิธีแบบ ถ้าศัตรูวิ่งมาฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยทำยังไง โอ้โหวิธีนี้คือวิธีที่แบบ ยากนะ คือตัวผมเองเนี่ยถ้าเขาวิ่งมาฝั่งซ้าย50-50เลยนะในจินตนาการของผมเนี่ยแต่วิธีก็คือการออกไปปาดแล้วก็การนอนปาดนะฮะนอนยิงนอนยิงอย่างนี้เลย ผู้เล่นใหม่อาจจะงงว่าเฮ้ยพี่แล้วนอนยิงเราไม่กลายเป็นเป้านิ่งหรอ ไม่นะคือไม่รู้ว่าตัวเกมของ PUBG Mobile เนาะเวลาถ้าสมมุติว่าเรายิงคู่ต่อสู้เนี่ย ยิงคู่ต่อสู้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วคู่ต่อสู้นอนเนี่ย เฮ้ยเราชะงัดนะตัวเกมมันมีชะงัดนะแบบเฮ้ยแบบล็อกไม่โดนประมาณนี้มันเหมือนกับเป็น คือ ถ้าผมเรียกบัฟมันก็ไม่ถูกอ่ะมันเหมือนกับเป็นจังหวะที่แบบว่า drop shot กันน่ะ จังหวะเราออกไปปาดนะเวลาเราออกไปปาดเนาะผู้เล่นเก่าก็น่าเข้าใจดีเวลาเราออกไปปาดปุ๊บเขานอนปุ๊บเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะมีโอกาสสูงมากที่เราจะสู้เขาไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนะเจ้าเกม PUBG Mobile ตัวนี้นะครับแต่เทคนิคนี้ถามว่ามันเป็นบัฟไหมผมมองว่ามัน ไม่ใช่บัฟนะฮะ <laughs> แต่มันเป็นเทคนิคมากกว่ามันเป็นเทคนิคนะฮะเวลาแบบสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆแบบเฮ้ยแบบไม่ได้ละไม่ได้จริงๆนอนยิงฮะจังหวะนี้นะครับรอจังหวะชุลมุนแล้วก็นอนยิงปุ๊บ บอกเลยว่าโอ้โหเทคนิคนี้ก็คือแบบใช้ได้นะมือใหม่ใช้ได้นะ มือใหม่ใช้ได้เลยแล้วแต่ต้องพยายามเล็งๆหัวนิดนึงนะ เปลี่ยนตัวเองนะพยายามแบบว่าเฮ้ยเราต้องยิงหัวนะต้องยิงหัวนะต้องยิงหัวนะเข้าเล่นทุกแมปต้องยิงหัวนะอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยยิงหัวไม่โดนยิงตัวดีกว่านะอย่าไปกลัวยิงหัวปาดไปเลยปาดไปเลยเดี๋ยวก็โดนนะฮะโดนแน่นอนนะอย่าไปกลัวเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะฝากไปยิงหัวกันเยอะๆนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะช่องกระต่ายน้อย Channel นะครับจำไว้นะฮะบอกเลยว่าน่าจะมี คลิปดีๆมาอีกเยอะๆเลยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมครับ